ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้ เทินสาธุ เครื่องบ่งบอกแห่งความ สุขใจนะครับคือการให้ ทาน ให้แล้วต้องไม่ทุกข์นะ ต้องมีแต่ความสุขอย่างเดียว นะครับ ใกล้เข้าไปปีใหม่เข้ามาแล้วนะ ไม่กี่วันนี้ก็ปีใหม่กันแล้ว เราก็ ทำตัว ตั้งต้น แบบ เหมือนคน ใหม่อ่ะบุคลิกใหม่ฮะ เคยทำดีไม่ดีอะไรไว้คือเราเคยทำ อะไรไว้คิดร้ายอะไรไม่ดีก็ทำต้นชีวิตใหม่ได้ นะเพราะว่าการให้ชีวิต การให้อภัยทาน การให้ อภัยซึ่งกันและกันนะ เขาจะไม่เขาจะบางคนเขาก็นะ ร้านผมมาขายเครื่องสังฆภัณฑ์ มาคือซื้อเขาเรียกซื้อเทียนแพ ให้หนูไอ้หนูซื้อเทียนแพไปทำไมลูก อ๋อไป ขออภัยขอเข้ามาไปกราบไหว้ผู้ใหญ่นะ อันนี้ก็เรียกว่า ใกล้วันคริสต์มาส ไม่ใช่ของคนไทยนะ ของคนไทยเราก็ต้องวันสงกรานต์เนี่ย สงกรานต์ละของคนไทยเขา อันนี้ของชาวต่างชาติเขาเนี่ย ทั่วโลกเขาเนี่ยคริสต์มาสเนี่ย เหมือนวันประเพณีไทยเราจริงๆนะต้องเป็นสงกรานต์นะ สงกรานต์คือประเพณีไทย แท้ๆเลยนะ องค์แรกนี่ วันนี้พระลงรักนี่เขาเรียกว่าลงรักน้ำเกลี้ยงหรือว่ารักยางไม้พวกอะไรงั้นนะ คนก็สอบถามมาพรสงฆ์ก็บอกพอมีพอมีเราก็ พอมีอย่างเดียว ก็ต้องตามสนองลูกค้า เป็นพ่อค้าที่ดีก็ต้องตามลูกค้านะ รักน้ำเกลี้ยงรักยางไม้ รัก แลกเกอร์รักอะไรมันต่างกันนะจะบอกให้เนี่ยรักน้ำเกลี้ยง เหมือนกับยางไม้เนี่ยมาผสมเนี่ยใส่ นะ เนื้อก็ปึ๊กนะ แต่บอกก่อนนะพระของพรสงฆ์เนี่ย ไม่น่าดูนี่อีกองค์นี้ ไม่ใช่ยักษ์ดำนะไม่ใช่ลักดำขออภัย ลักยางไม้ พรสงฆ์จัดให้ชมกันนะเดี๋ยวจะว่า คนขอ ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ขายได้ขออภัยไม่ใช่ ไม่บูชานะขอบูชาคนที่ บอกกลงบูชากันเยอะ ตอนนี้ก็พระใกล้จะหมดแล้ว หมดก็คือหมดนะ เดี๋ยวจะหยิบลงรักแปลกๆให้ดูวันนี้นะ คือหมดก็หมดกันละ เพราะพรสงฆ์ไม่ได้ปั๊มเองเนี่ยเขาบอกแล้ว ข้างหน้าดูข้างหลังเนี่ยมางดงาม คริสต์มาสปีใหม่เนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าเลิกศักราชใหม่ ก็คือของฝรั่งเขานะดูฐานแซมเนี่ยรักยางไม้ ไม่มีหรอกครับเนื้อพระนี่แก่งดังกิ๊กทุกองค์เป็นหินเลย นะครับพรสงฆ์จัดให้ชม เรียกว่า ตามใจลูกค้านะ มาเราว่า ว่าเราเฮ้ย ใครให้ตังค์แล้วก็เอาแล้ว เอานะคริสต์มาส แล้วก็ไปวาเลนไทน์นั่นนะวัดแห่งความรัก ฝรั่งเท่านั้นแหละของไทยเราจริงๆหนุนสงกรานต์อย่างเดียวเลย เนี่ยขึ้น10ขึ้น1ค่ำ แรม15ค่ำขึ้นแรม1ค่ำเนี่ย คือวันสงกรานต์วันไทยเรานะ บอกก่อนนะเดี๋ยวจะว่า โอ้แต่ของไทยเราก็มันยังว่าเลยนะ วันไหนๆก็ของพี่ไทยเราทั้งนั้นแหละอ้าวบอกกงๆนะ วันไหนพี่ไทยก็เมาวันไหนไหนพี่ไทยเราก็เมา ให้เหล้าก็เท่าว่าแช่งเอาให้กินเหล้าก็เท่าเรียกว่าแช่งให้ตายไว้แล้วไงก็ไม่รู้นะ เขาว่ากันอีกนะ จะไปคิดอะไรมากนะ อ้าวนี่รักยังไม้นะเอา มาอีกแล้ว มาเป็นละลอกมาเป็นกูรุตนะกูรุต ไม่ใช่รักดำไม่ใช่รัก ทายางอะไรงี้นะ ก็เรียกว่ารักยางไม้ ยางมะตูม ยางดอกพิกุล มาเคี่ยวก่อนนะไม่ใช่เอามาถึงมาทา <laughs> ทุกนี่เนี่ยรักยางไม้เขารักษาเนื้อพระ เขามาทาก่อนมาเคี่ยวก่อนเคี่ยวให้หนึกให้นุ่มดีแล้วไม่เกิดเชื้อลงเชื้อราเขาก็มาทาพระ มาทาเนี่ยไม่ให้เกิด ความ พระเนื้อหดเนื้อย่น ทำไมพรสงฆ์ถึงรู้วะใครก็ถาม มีคนถามให้พี่พรสงฆ์นี่รู้หลายอย่าง ก็โถก็เราศึกษาเรื่องพระเราก็ต้องรู้นะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยการลักลงเนื้อพระก็ลงแบบนี้ เรียกว่าลักน้ำเกลี้ยงเนี่ยก็หมายความว่า เอายางไม้ชนิดต่างๆมาผสมกันเป็นยางวัดต้นโพ ยางต้นไทรยางต้นพิกุลบุญนาค ดีๆทั้งนั้นแหละนะ แล้วก็มา ถึงก็มาทาเลยนะเขาต้องมาเคี่ยวก่อนให้หนึกให้นุ่ม ให้ชุ่มให้ฉ่ำนะ แล้วเขาก็มาเนี่ยรักยางไม้ทาลงไป รักษาเนื้อพระนะ เรียกว่าโอ้โห เนื้อพระทุกองค์เนี่ย จะปิ๊งหมดเลยนะครับ เห็นแต่ความสวยงามเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นก็ ชมกันแค่ สบายใจนะอย่าไปคิดอะไรมาก ไม่ได้เกิดไม่ทันยุคนั้นหรอก แต่ว่าศึกษานะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็มีอาจารย์เช อาจารย์อุ่นนะลุงอุ่นนะ แล้วก็ศึกษาเขาอาจารย์เซ้ง ก็บอกมัน พวกนี้มัน ยักษ์ลักพวกนี้ส่วนมากจะเป็นพวก นะ ยักษ์ลักดอกพิกุลบุญนาค ยักษ์ลักต้นไทร ลักต้นโพแล้วมาเคี่ยวรวมกัน เกิดความหนึกนุ่ม รักษาเนื้อพระ ผู้ใหญ่ก็บอกมานะ ไอ้ผมเองผมก็เล่าให้ฟังอย่างนี้แหละ แล้วลักดำๆเนี่ยลักต้นลักสีดำเนี่ยมาจากจีนโดยตรงเลยเนี่ย มาจากประเทศจีน แล้วมาเคี่ยวเคี่ยวแล้วก็ทา อย่าให้ดูเนี่ยลักดำเป็นยังไง ที่เขาลงมาในเนื้อพระนะ ให้ดูนะนี่ ดูสักองค์นะ ลักดำนะ ปรับลงไปเนี่ยดูนะ นี่ลักดำเนี่ยเอาเนี่ย นี่ไม่ใช่ยางไม้นะลักดำเนี่ยลงพระพิมพ์นิยมด้วย พระสวยนะเอาเดี๋ยวดู นี่เอาดูข้างหลังมีตา เหรียญเนี่ยตาเหรียญราชกรนะ ไม่ใช่ตาของพระองค์ท่านตาเหรียญ เหรียญจะมีขอบเห็นไหมเนี่ย ถ้าตาจราชกรจริงก็ไม่มีขอบนี่ลักดำ นี่ลักยางไม้เอาดูชม นะครับ เนี่ย เราเห็นความแตกต่างใช่ไหม เราเห็นได้ว่า คนแตะก่อนก็ เขาก็ใช้สมุนไพรเนี่ย ก็คือต้นไม้เราเนี่ยแหละนะสมุนไพร เดี๋ยวดูลัก นี่ลงรักปิดทองนี่ลักดำอันนี้นะ นี่ลงรักปิดทอง รักดำขนาดแท้เนี่ย ครับจะเป็นแบบนี้ลงรัก แล้วก็ปิดทองด้วย ไม่ใช่ยางไม้ไม่ใช่ลงรักยางไม้ที่ลงรัก รักมาจากประเทศจีนนะทองก็จะปัง ครับเดี๋ยวดูอีกองค์ ก็ราชการโรงงานอะไรก็อยู่กัน 5-6 วันนะมั้งเห็นอยู่นะ ปฏิทินก็ลงมานี่คนนี้ก็เรียกว่ารัก มาจากจีน ถ้ารักมาจากไทยก็จะเป็นอย่างเมื่อกี้เนี่ยแหละ รักมาจากจีนเดี๋ยวดูสีแดงๆด้วย มีหลายรูปแบบหลายเวอร์ชั่นนะ ชมกันไปเถอะครับ สิ่งไหนรู้ก็บอกกันนะ แต่พระยุคของผมเนี่ยมานะ 2,400 นะ 2,400 กว่า 2,404 ถึง 2,415 นะ ท่านก็ต้อง วิเคราะห์พิจารณาญาณกันเอานะครับ ความเป็นจริงพรส่งไม่ได้มาอย่างนั้นจริงๆอ่ะ นะครับดู สวยดีนะนี่รักมาจากจีน แล้วผสมชาติเดี๋ยวออกแดงนะ เขาถามว่าลงทำไมรักเนี่ยเขาเรียกว่าลงรักษาเนื้อพระ พระบางองค์อาจจะเป็นผงเปื่อย นะ ผงเปื่อยผงเนี่ยอาจจะหลุดลุ่ยอะไรงั้นได้ใช่ไหมฮะ ก็เลยต้องมาใส่ เอาพระเนี่ยปิดทอง โอ้ยก่อนจะมาปิดทองนี่เขาต้อง เสกก่อนบดก่อน เคี่ยวก่อนให้ดูรักยางดำให้ดู หลายๆอย่างเนี่ย จะมาเป็นพระได้นี่ไม่ธรรมดา สาธุเลย เนี่ย รักดำเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ครับนี่วันนี้ก็ศึกษาเรื่องรักนะ ลงรักลงทอง แหม อาจารย์เมียก็เป็นผู้ลงเองก็เลยไม่ใช่หรอกครับ เอานะ ใกล้ ปีใหม่นะ ก็บอกดอกไม้ขนมเปี๊ยะสักอัน กราบไหว้ขอพรผู้หลักบักผู้ใหญ่เอ้ยขอพรผู้ใหญ่ไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่บักนะ ขออภัยผู้ใหญ่นะ นี่รักดังนี่ รักยางไม้พิมพ์จักรพรรดิตรงนี้นะ เสียงโตด้วยเอาดูดิ อุ้ย อากาศมันหนาวนะเนี่ยพระเลยสวย ดูแล้วเนี่ยองค์นี้นะ งานจริงๆขอบคุณทุกท่านนะที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ยังแหมชมด้วย ไม่ใช่รายการใหญ่ รายการเล็กๆมีคนดูก็ไม่กี่คนก็พอใจแล้ว ถือว่า ติดตามพรสงฆ์ นะครับนี่ให้ความรู้เรื่องรักอ้าวดูอีกองค์ เนี่ยรักก็จะเป็นแบบนี้หลายพิมพ์นะ นี่เขาเรียกว่ารัก ยางไม้นะผสมกัน รักต้นพิกุลต้นบุญนาครักต้น อะไรอ่ะ ใส่รักต้นโพมาเคี่ยวเสร็จแล้วก็มาลง พอมันเป็นมือก็มาลงรักษาเนื้อพระ เกิดไม่ให้พระเกิดแตกหักก่อนชำลายอะไรอย่างนั้นนะ วันนี้คุยกันเรื่องลงรักนะครับอ้าว สงสัยก็เลยให้ชม เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ เราก็ต้องแบ่งปันความรู้กัน บางคนโอ้ยลงรัก ลงทองอย่างนั้นเขาเรียกว่าลง เพื่อรักษาเนื้อพระ แต่สมัยนี้เขาขูดรักออกหมดนะ ต้องค่อยๆนะล้างด้วยน้ำยา ล้างรักเขามีค่อยๆล้าง จะหลุดแล้วก็เหลือแต่พระเปลือยจะสวย คนก็ทำเป็นมีอาชีพก็มีนะอาชีพหลัก วัดระฆังใหญ่ๆเขาก็จะลงกันไว้เยอะเนี่ยนะ ของผมเนี่ย 2404 ถึง 2415 ทุกองค์นะ อธิษฐานจิตโดย สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามบอกไว้เลย หลวงปู่ทวด มานั่งอธิษฐานจิตด้วย แล้วก็เจ้าคุณโลกอุดรด้วยนะทำพิธีในวัง สมัยยุครัชกาลที่ 5นู่นนะ คนให้เขาว่ามาอย่างนั้นนะ ตามตำราเขาบอกมีจริงนะ แล้วยังมีพระทองสำริดอีกหลายร้อยองค์นะ หลายองค์หลายองค์หลายองค์แล้วจะมีพระทองคำอีกประมาณ4 องค์ไอ้8 องค์8 ทิศอ่ะเนี่ยตกอยู่ที่ใครบ้างก็ไม่รู้นะ ว่าองค์หลายสิบล้าน เอาจารึกไว้เลยถวายพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาล นั่นแหละ เขาสลักไว้เลยนะ นี่ดูทองสำริดสักองค์เนี่ยทองสำริด เนี่ย ก่อนหน้านั้นจะเป็นเนื้อแบบนี้ทองสำริดนะ เนื้ออย่างนี้เนี่ย เขาลงรักเอาไว้นะ นี่เป็นอย่างนี้นะทองสำริดนะ อย่างนี้เลย นี่รักจีนนะมาจากจีน แล้วก็ผสม สีแดงด้วยนะรักสีแดงด้วยผสมกัน ผสมกับชาติสีแดงเนี่ยรักจีนจะเป็นแบบนี้ อ้าวเนี่ยข้างหลังเป็นภาษาจีน ภาษาจีนตัวนี้แปลออกมาแล้วนะจากคุณตีสองสิงคโปร์เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยภาษาแปลมาเป็นพระพุทธเจ้า เอาละล้างมาเสร็จก็จะเป็นแบบไหน ล้างมาเสร็จก็จะเป็นแบบนี้อ้าว เนี่ยพอสงพอมีให้เห็นมั่งไม่กี่องค์หรอกนะ เป็นเนื้อทองคำเลยล้างมาแล้วเนี่ยนะ ปรังมาเลยนะเป็นทองเลยนะ เอาเนี่ย ล้างมาแล้วล้างจากองค์เมื่อกี้นะ แล้วข้างหลังเขียนว่าอะไร หลวงพ่อโต เมตตา นะ เนี่ยดูสิ รอดออะไร45นะยุค4นู่นนะเนี่ยอันนู้นนะนั่นนะ รอสอนะศักราชเนี่ย2405 ดูดิ นะเอาเนี่ยล้างออกมาเป็นอย่างนี้ นะครับก็จะเข้าใจกันนะ พรสงฆ์ก็ให้ชมกัน เนี่ยให้เห็นกันเป็นบางส่วน ผม พระทองทองอย่างเงี้ยผมจะให้เฉพาะ FC ไม่เคยให้ขาบูชา ให้ FC ใคร ชอบก็ได้ไปนะมาหาผมวันนั้นให้พี่วุฒิมะนาวไปองค์แล้วจะไปโชว์พี่น้องชาวสิงคโปร์ เดินทางไปต่างประเทศเอาให้ไปเลย หนึ่งองค์นะเอา นะครับก็เรานี่ให้ความเสน่หา ไปยังไม่รู้นะพี่ก็ไปยังไม่รู้นะให้ดูอีกองค์นึงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวล้างยังไม่ได้ล้างจะเป็นแบบนี้ นะครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข นะคิดอะไรต้องความมุ่งมั่นปรารถนา เป็นเทวดานะเนี่ยเป็นเทวดา เนี่ยเอา ล้างมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย พระสงฆ์มีไม่มากหรอกครับอันนี้นี่ทองสำริดนะ ทองสตะโลหะมีไม่กี่องค์นะครับ โชคดีมีความสุขร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับจะเจ็บจะจนไม่ต่ำกว่าคนและจะไม่จนกว่าใคร นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้มีน้ำใจขอบคุณ นะครับน้ำบ่อน้ำคลองประโลงน้ำใจขอบคุณผู้ที่มีความเมตตากับพรสงฆ์ที่ช่วยเหลือกันมาตลอดโอ้โหเมื่อกี้ไปซื้อไก่ ให้ลูกน้องพี่ไปซื้อไก่เจ้าประคุณเอ้ย โครงไก่โลละ20วันนี้30 โล600 บาท60 โล 1,200โอ้โหมันแพงจังเลย ทำไมเนี่ยเกิดมาเนี่ยต้องยุคนี้ทำไมถึงแพงขนาดนี้ จะเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเจ้าประคุณเอ้ย จะเลิกเลี้ยงแล้วเนี่ยข้างหลังเป็นเทวดานะเนี่ย ตรงนี้นะ แพงมากเลยโครงไก่นะ ใจหายวับจะจากโลละ8 บาททีนี้โล20อ้าว พรสูงก็จะหมดเนื้อหมดตัวกันอีกตอนนี้แหละ ไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ย ใครช่วยก็ช่วยนะช่วยผมเลี้ยงหมาได้บุญนะ ทำบุญทำกุศลสร้างทานกันนะ อยากได้พระอะไรก็บอกเถอะนะ ถอดใจแล้วให้หมด นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะทุกหลายๆท่านเลยที่มีความเมตตาเราบูชาพระ ตังได้ไปไม่ได้ทำอะไรเลยไปค่าอาหารหมาหมดเลยพอซื้ออาหารอีก กระสอบละ700แล้วจาก600มาเป็น800แล้วสารหมา โอ้ยตาย ร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ